สวัสดีค่ะ มาพบกับเทเรซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเทเรซ่านะ ก็ไปสั่งพัสดุนะคะ เราก็มาส่งแล้วก็แกะดูเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าสีอะไรนะคะ
ค่อยวิ่ง รถ
หรือว่าไม่ใช่รองเท้าหรือเป็นบาร์บี้นี่แหละไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าน่าเป็นรองเท้าเพราะมันเล็กมาก จะมาดูพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ อันไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ก็เมื่อกี้เทเรซ่าพูดไปแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ดูนะ จะมาดูพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะดูกันเลย เราก็
อีหนูเลขท้ายอะไรวะ
สวยมากๆเลยไม่รู้ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นบูท บูท เออแคชชูแคชชูแดงนะคะ มีแต่รองเท้าสีแดงๆอ่ะ
โอ้ยอย่าได้ลง
เพราะว่า
ให้พรไหว
มีสีสีชมพู แต่สั่งสีชมพูที่สวยมากๆคู่มันแพงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ ที่หามาได้มันเป็นแคชชูแดงนะคะโอ้ย แคชชูแดงแคชชูฟ้า แต่ว่าแคชชูฟ้ามีแล้วนี่สั่งแคชชูแดงมานะคะ สองคู่ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะ จะเป็นสีกล่องมันสวยมากๆเลยนะ โอ๊ย นะคะ
โอ้แล้วที่นั่ง
จะเก็บใส่กล่องแล้วนะแค่นี้แหละ
แล้วที่เรียกไกลเนี่ย
บ๊ายบาย